อันนี้เราขึ้นเหนือนะครับ ไปแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่ชอบโปรแกรมทัวร์แถบนี้เนี่ย มันมีวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ย ทัวร์ท่องเที่ยวแถบนี้โดยที่ไม่เหนื่อย นะครับ เมดิเตอร์เรเนียนมันก็มาตั้งแต่อ่าเขาเรียกว่าต่อมาจากทะเลเอเดรียติกด้านบนฝั่งโน้นนะครับ การท่องเที่ยวแบบไม่เหนื่อยนะก็คือการล่องเรือสำราญ นะครับ แต่ว่าล่องเรือสำราญเมืองไทยเนี่ยบอกตรงคือมันค่อนข้างราคาสูง นะครับ หลายๆท่านถ้าเคยไปมานะครับ แถบยุโรป มันมี trick นะครับ อันนี้หวานจะบอกให้นะครับสำหรับท่านใดแต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ไปเอง นะครับ อันนี้มันเป็น trick นะครับ เพราะว่าหวานเนี่ยจะชอบไปเองประมาณสัก เนื่องจากว่าช่วงกลางมกราเนี่ยมันไม่ค่อยมีงาน นะครับ แล้วก็มันราคาถูกที่สุด เนื่องจากว่ามันหน้าหนาว ฝรั่งไม่ชอบหนาว ฝรั่งเนี่ยขึ้นเรือคือหน้าร้อนนะครับ แต่เราเนี่ยไปอาบแดดก็ไม่ไหว นะครับ เราไม่ต้องการแดด เราต้องการอากาศหนาวๆ อากาศเย็นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยราคาทัวร์มันถูกมาก เนี่ยยิ่งมีพี่มีพาสปอร์ตอเมริกาหวานจะบอกเลยนะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าเรือสำราญนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ cruise dot com cruise deal dot com ทุกท่านลองเข้าไปดู นะครับ ล่องทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แปดวันเจ็ดคืนนะครับ เริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาท แค่นั้นเอง โดยที่หมื่นกว่าบาทเนี่ย รวมที่พักเจ็ดคืน รวมอาหารครบทุกมื้อ นะครับ รวมหมดแล้วแต่ว่ามันเป็นช่วงนะ หมายถึงว่าต้องเป็นช่วงหน้าหนาวเท่านั้นนะครับ ทุกท่านหาแค่ตั๋วเครื่องบินราคาถูก บินลงโรมก็ได้ จะไปบินลงอ่าบาร์เซโลนาก็ได้นะครับ บินลง มาร์เซย์บินลงเวนิสได้หมดเลยนะครับ เรือมันจะ port ที่นั่นนะครับ แต่ เฉพาะหน้าหนาวที่ราคาเท่านี้ เพราะฝรั่งไปเที่ยวกัน ดีครับ มันไม่เหนื่อยเนื่องจากว่าเรือเนี่ยมันจะล่องกลางคืน ตอนเช้ามันจะไป port ที่เมือง เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปเที่ยว เที่ยวเสร็จแล้วก็เดินกลับลงมาขึ้นเรือ เหมือนเอาเรือเป็นโรงแรม ทุกท่านไม่ต้องย้ายกระเป๋าเจ็ดคืนได้เที่ยวแปดมื้อต่ำๆอันนี้คือข้อดีคือไม่ต้องย้ายโรงแรมไม่ต้องย้ายกระเป๋า แล้วก็มันมีอีกทำไมหวานถึงบอกว่าพาสปอร์ตอเมริกาเนื่องครับ เนื่องจากว่าใครที่ถือพาสปอร์ตอเมริกานะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง แทบจะตลอดกาล นะครับ หวานบอกเลยหนึ่งแถมหนึ่งพาสปอร์ตอเมริกาพาสปอร์ตแคนาดา นะครับ